ร้องลงต่อไปเป็นโปรดเถิดค่าน้ำนมครับผม
โปรดเถิดน้ำนม
ไม่ใช่เหรอเราก็ชอบเราเลยเอาทีละเพลงดิ
อาข้ามนมก่อนแล้วกันนะ
ครับ
แม่ ที่ไหนอาจารย์ หาไม่เจอ แม่ แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้า ห่วงลูกหนัง เมื่อยังนอนเปล แม่เราเฝ้าโอละเอ กล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างหันเห ไปจนไกล โปรดเถิดดวงใจโปรดได้ฟังเพลงนี้ก่อน อย่าด่วนหลับนอนอย่าด่วนทอดถอนฤทัย จำเสียงของพี่ได้หรือเปล่าจำเพลงรักเก่าเราได้ไหม เคยฝากฝังไว้ แนบในกลางใจนา ขอบพระคุณครับเจ้าภาพ เดี๋ยวขออนุญาตเซลฟี่สักหน่อยนะฮะ
ครับ
ก่อนจะกลับบ้าน ฮะอย่ารีบกลับสิ นี่เพิ่งมา อย่าเป็นอย่างนั้น จ๋าขอบคุณครับอะไรนะเรียกพี่ใหญ่หน่อยเรียกเขาสิเธอเรียกเขาขอบคุณครับ
ว่าไงครับ ขอบคุณครับอันนี้คือมั่นกันไว้เนาะ ได้ครับได้ครับ ได้ครับโอเคครับ ครับเราจะมั่นกันไว้ในราคาห้าสิบล้านบาท
ขอบคุณครับ สวัสดีคุณลุงด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขำดิครับ
หัวเราะเหมือนแม่มดมาก
โอ้ย เราสมัยช่างว่าจริงๆนะ
ไม่น่าหลักคนข้างบ้านหนีออกหมด
อ๋อ
เอาข้างรถ
ไม่ไม่ไม่
ฮะ
อ๋อ
โสด
สดโปรโมทน่าดูเลย
โปรโมทหน้าดูเลย ฮะ เอาถ่ายเลยครับอ่ะ มองกล้องด้วยแม่
ขออภัยพี่ๆหลายๆท่านด้วยนะครับที่อาจจะบางทีขอไว้
โอเค
อาจจะจัดให้ไม่ได้หรือจัดให้ไม่ทันต้องขออภัยจริงๆเพราะว่าเพลงบางเพลงมันมีผลกับลิขสิทธิ์เพลงด้วยนะครับผม
โอเค ลิขสิทธิ์นะฮะครับ ขออนุญาตถ่ายรูปรวมสักนิดหนึ่งนะฮะ
ครับผมเอาละครับทุกคนทุกท่านครับผมเราจะขอความร่วมมือนะครับตอนนี้อยากให้ภาพออกมาสวยๆนะครับ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจกันตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะนับหนึ่ง สอง สามแล้วทุกคนชูมือขึ้นมาสูงๆนะครับเราจะบันทึกทั้งเป็นภาพนิ่งด้วยและก็เป็นวิดีโอด้วยนะครับส่งเสียงได้นะครับผม พร้อมไหมครับ พร้อมนะครับข้างล่างพร้อมนะฮะ หนึ่งสองสามชูมือแล้ว ขออีกสักสองเที่ยวนะครับหนึ่งสองสามชูมือส่งเสียง อีกเที่ยวนะครับชูมือและส่งเสียงดังๆหนึ่งสองสามเย้ นี่ อยู่ใกล้ๆกัน